เพียงแค่อายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยผมผมก็แทบจะเขาเรียกว่าเกษียณได้ละคุณควรจะทำมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่วันนี้พร้อมลองลงมาเนี่ยก็คือวันนี้ทำเลยนะครับ
คุณโจครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดี
อ่า
สวัสดีครับ
ครับอ่า
สวัสดีครับอ่าคุณอนุรักษ์บุญแสวงนะครับ
คุณอนุรักษ์บุญแสวงนะครับ เริ่มต้น
เริ่มต้นก่อนอื่นจริงๆวันนี้อยากจะเชิญชวนคุณโจมาพูดคุยกันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนมือใหม่นะครับอ่าเอาจะเน้นไปที่คนที่ยังไม่เคยลงทุนมาก่อนหรือว่าเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆอยากจะประสบความสำเร็จแบบคุณโจนะครับหลายคนคงสงสัยอ่ะผมถามเป็นการเกริ่นก่อนทำไมถึงต้องเป็นคุณโจลูกอีสานครับ
<laughs> ก็จริงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่หลายท่านก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับ
เออได้มาเหมือนกันนะผ้าขาวม้า
ครับ
จริงๆผมผมก็เป็นคน
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
เอ่อผมเกิดที่พังงานะครับก็เป็นคนใต้
แต่ได้เหมือนกันที่ ผ้าอยู่คนเดียว
เออ
โดยกำเนิดนะครับ
ครับผม
แต่เมื่อเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยที่เริ่มมีเขาเรียกเว็บบอร์ดหุ้นเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆเนี่ย
อืม ครับ
เขาต้องใช้นามแฝงนะครับ
อ่า ครับ
และช่วงนั้นเนี่ยผมก็กำลังอินอยู่กับนิยายของคุณคำพูนบุญทวีนะ นิยายเอ่อลูกอีสาน
อ่าอ่าผมเคยอ่าน
ใช่ก็ แล้วก็ก็เลยใช้ใช้ชื่อนี้ครับ เพราะว่า ก็ก็อยากจะเหมือนกับ challenge ตัวเองนะครับว่าเอ๊ะ
ครับ
ลูกอีสานเนี่ยมันรู้สึกว่าเออนะมันเหมือน คนที่ต่างจังหวัดอ่าบ้านนอกหน่อยนะ
อืม
อ่าคนอาจจะด้อยโอกาสหน่อยนะครับ
อืม
ก็
ครับ
อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ
เออ
ผมก็อยากจะใช้แบบ ชื่อที่มัน มันสร้างความท้าทายให้ตัวเองว่าเอ้ยถ้าเกิดลูกอีสานเนี่ยลงทุนในหุ้นแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะฮะก็ใช้ใช้ชื่อนี้เรื่อยมานะครับ
ครับ อืม
ก็ไม่คิดว่าก็เอ่อมันจะทำให้หลายคนก็เข้าใจผิดใช่
อ่า จะทำให้คนเข้าใจผิดอยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะสรุปว่าเป็นเป็นคุณโจลูกอีสานที่เป็นคนพังงานะครับโอเคเอาแบบนั้นก็แล้วกัน
อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถูกต้องครับ
<laughs> แต่ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้จากแนวความคิดนี้ก็คือเราเริ่มต้นมาจากจากคนธรรมดาทั่วไปก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนในหุ้นได้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ แน่นอนครับ แน่นอนครับ
อ่าครับเราอยากให้พูดถึงนักลงทุนรุ่นใหม่ก่อนครับว่าทำไมเขาถึงควรจะเข้ามาลงทุนในในตลาดหุ้นไทยบ้างคุณโจมองยังไงบ้างครับ
จริงๆผมถามว่า การลงทุนในหุ้นเนี่ยถามว่าวัตถุประสงค์หลักจริงๆคืออะไรนะครับ
ครับ
บางคนก็บอกว่า เพื่อเพื่อความมั่นคงนะครับ เพราะว่า
อืม
ถ้ามีเงินเนี่ยชีวิตมันก็มั่นคงถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
คนทั่วไปเนี่ยคนไทยเนี่ยก็มีเขาเรียกว่า ระบบการออมเพื่อเพื่อเกษียณเนี่ย ก็มีอยู่สองสามอย่างนะครับ ก็คือประกันสังคม มีอาจจะมีกบขนะครับ อาจจะมีสำรองเลี้ยงชีพนะฮะซึ่งเหล่านี้เนี่ย
อืม
ถามว่าเงินที่รองรับตอนที่เราไม่ทำงานเนี่ยตอนที่เราเกษียณเนี่ย
ครับ
เพียงพอไหมนะครับเพราะว่าเราเกษียณเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอกชนห้าสิบห้ารัฐบาลก็คือหกสิบกว่าเราจะตายเนี่ยเจ็ดสิบห้า
อืม อืม
แปดสิบเกือบประมาณสามสิบปีนะครับ
ครับ
สามสิบปีถ้าเกิดเราไม่มีรายได้เลยเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราไม่ออม
อืม
เงินเอาไว้เลยเนี่ยผมว่าโอ้มันมันมันเสี่ยงสุดๆนะแล้วถามว่าประกันสังคมเนี่ยพอไหมฮะผมลองคำนวณนะฮะเราอาจจะมีเงินแค่ไม่กี่พันนะฮะที่ที่จะใช้ตอนเกษียณถ้าเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบขถ้าเราโชคดีหน่อยอาจจะ
อืม
สองสาม ล้านนะครับ สองสาม ล้านนี่เยอะหรือเปล่าผมว่าเราซื้อรถสักครั้งสองครั้งเงินก็หมดแล้วยังไม่ต้องทำอย่างอื่นนะฮะ
อืม
ผมถึงบอกว่า
ใช่ ครับ
ผมว่ามันเป็นความจำเป็นครับที่เราจะต้องหาเงินเอาไว้เพื่อสำรองไว้ใช้ตอนเกษียณนะครับแล้วถามว่า
อืม
การลงทุนเอ่อการออมวิธีไหนล่ะที่ดีที่สุดถูกต้องไหมครับก็เขาก็มีพิสูจน์กันนะครับมีศึกษากันเขาบอกว่าเนี่ยการลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วนะฮะแล้วผมก็เห็นด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะครับที่ควรจะต้องลงทุนในตลาดหุ้นไม่ว่าจะลงทุนด้วยตัวเองนะครับหรือว่าลงทุนผ่านมืออาชีพอย่างเช่นกองทุนรวมแต่ผมถือว่าเป็นเป็นความจำเป็นครับเป็นความจำเป็นนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม โดยส่วนตัวเองคุณโจลงทุนในตลาดหุ้นไทยมายาวนานมากน้อยแค่ไหน แล้วแล้วใช้เวลานานไหมครับ จุดเริ่มต้นจนถึงเริ่มประสบความสำเร็จ
ผมใช้เอ่อผมลงทุนตั้งแต่เข้าใจว่าปีสี่เนี่ยผมเข้าใจว่าดัชนีประมาณสักหกร้อยจุดนะครับหกร้อยจุดเนี่ยผมถือไปถือไปนะฮะมันเหลือสองร้อยนะครับเงินผมหายไปประมาณเอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมก็ผมก็
อืม ครับ ครับ <chuckles> ครับ
keep going นะผมผมก็ลงทุนต่อเนื่องนะครับจนตอนหลังเนี่ยมันก็ค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นขึ้นมาถามว่า
อืม ครับ
เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเออประสบความสำเร็จนะก็รู้สึกว่าผมว่าเมื่อเรามีเงินประมาณสักเออรู้สึกสิบล้านนะผมรู้สึกว่าเออเราเราน่าจะเริ่มเอ้ยเราเราคงไม่ไม่ไม่กลับไปจนแล้วเนาะถามว่าสิบล้านเนี่ยใช้เวลานานไหมนะครับก็ค่อนข้างนานนะครับถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยประมาณสัก
อืม ครับ
แปดถึงเก้าปีนะครับผมเริ่มด้วยเงิน
อืม
ก็หลักแสนนะครับหลักแสนนะฮะผมถึงบอกว่าเออการลงทุนเนี่ยบางทีมันก็เหมือนการปลูกปลูกปลูกไม้ผลนะมันไม่ได้ปลูกผักนะปลูกผักเนี่ยไม่กี่วันเราก็ได้กินละแต่เราต้องปลูกไปเรื่อยเลย
อืม อืม
นะเราต้องปลูกกินเสร็จเราก็ปลูกอีกแต่การลงทุนในหุ้นเนี่ยผมคิดว่าเออมันมันเหมือนไม้ผลนะเหมือนปลูกทุเรียนเหมือนปลูกเอ่อปลูกยางพารานะเราปลูกครั้งเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็อดทนรอเนี่ยแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
เรากินไม่หมดแล้วเราใช้ได้ตลอดชีวิตเรากินได้ตลอดชีวิต นะฮะ
อืม
นะก็เป็น
อืม
ก็ใครที่คิดว่าเอ้ยลงทุนในหุ้นแล้วจะรวยเร็วๆเนี่ยผมว่าผมบอกได้เลยว่าน่าจะคิดผิดนะครับมันต้องใช้เวลาครับ
ครับ อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ย พอ หวังรวยเร็วนะครับเข้ามาตลาดหุ้น หวังรวยเร็วเนี่ยก็ต้องไปเสี่ยงถูกต้องไหมครับอาจจะไป เล่นหุ้นที่มันเสี่ยงไปกู้เงินมาเล่นเหล่านี้เนี่ยมันสุดท้ายแล้วมักจะจบไม่สวยอะครับ
ใช่ อืมครับ ครับ คือหลายคนเวลาจะเข้ามาลงทุนในหุ้นก็อาจจะมีความลังเลเพราะเห็นก็คนประสบความสำเร็จก็เยอะคนไม่ประสบความสำเร็จขาดทุนไปก็เยอะเนี่ยนะครับในฐานะที่คุณโจให้คำแนะนำกับนักลงทุนมือใหม่ที่กำลังตัดสินใจว่าจะเข้ามาเนี่ยเราอยากให้เขามีแนวคิดยังไงในการก้าวเข้ามาในตลาดหุ้น
ง่ายที่สุดนะครับ ผมจะไม่บุกเบิกในเส้นทางใหม่ นะครับแต่ผมจะไปในเส้นทางที่มีคนเคยผ่านทางนี้มาแล้ว แล้วก็เขาพิสูจน์แล้วว่าเส้นทางนี้ เขาใช้เดินทางไปถึงจุดหมายได้ นะครับผมดูทั้งระดับประเทศระดับโลกนะฮะ
อืม
เขาเขาก็พิสูจน์นะครับว่าเออแนวทางไหนเนี่ยมีคนใช้แล้วประสบความสำเร็จอ่ะนั่นแหละน่าจะเป็นวิธีทางที่ถูกต้องนะครับซึ่ง
ครับ
ผมมองดูแล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จในหุ้นเนี่ยก็ใช้ ทางปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ดูก็คือดูกิจการดูพื้นฐานของหุ้นเป็นหลักนะครับผมก็ผมก็บอกว่าเออนี่เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า
อืม
ต่อให้คนที่ฉลาดมากแค่ไหนนะครับถ้าถ้าเลือกเส้นทางผิดเนี่ยเลือกอาจารย์ผิดคนเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ นะ
ครับ
สำคัญมากๆต้องต้องเลือกอาจารย์ต้องเลือก โมเดลที่ที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็ ผมว่าเออก็ก็อาจารย์ที่เราเห็นเห็นนั่นแหละว่าประสบความสำเร็จอันนั้นอ่ะผมว่าผมว่าน่าน่าจะถูกต้องนะครับนะฮะ
อืมอืม แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เขาพร้อมสำหรับการเข้ามาลงทุนหรือยังครับคือมีอะไรสังเกตไหมครับอยากจะให้เป็นคำแนะนำกับมือใหม่หน่อย
คือ ความพร้อมเนี่ยผมคิดว่าเออ คือเมื่อไหร่ล่ะเราจะพร้อมอ่ะ ผมว่า
อืม
เราก็อาจจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยนะ ผมว่าวันที่พร้อมที่สุดก็คือวันนี้แหละ นะ
อืม
ผมว่ายิ่งช้าเนี่ยมันจะยิ่งยิ่งเสียโอกาสนะครับเพราะว่า
ครับ
ตัวแปรหนึ่งเนี่ยที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีมากๆนะครับก็คือระยะเวลาที่ใช้ในการลงทุนในหุ้นนะครับ
อืม
ตัวแปรเนี่ย
ครับ
มีผลมากที่สุด นะครับ เขาถึงมีคำพูดที่ว่าออมก่อนรวยกว่า
อืม
นะครับคนที่เริ่มเร็วเนี่ยจะได้เปรียบมากๆนะครับอย่างผมเนี่ย
ครับ
ผมเริ่มเร็วผมเริ่มมาจบปริญญาตรีใหม่ๆผมก็เริ่มลงทุนนะครับเพียงแค่อายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยผมผมก็แทบจะเขาเรียกว่าเกษียณได้ละ นะฮะนี่คืออานิสงส์ของของการที่เริ่มเร็วนะครับเหมือน
อืม ครับ
เหมือนที่ผมพูดก็คือ ทุกวันนี้ที่ผมได้นั่งใต้ร่มเงาต้นไม้วันนี้ เพราะว่าผมได้ปลูกต้นไม้ต้นนี้ไปไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว นะฮะผมก็อยากฝากน้องๆนะครับว่าเออ
อืม
รอให้พร้อมเนี่ยบางทีมันไม่พร้อมหรอก ผมว่า
ครับ
วันที่พร้อมที่สุดอ่ะมันก็คือสิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม
นะคุณควรจะทำมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะครับแต่วันที่พร้อมรองลงมาเนี่ยก็คือวันนี้ทำเลยนะครับ
อืม ครับอืม
ปัญหาคือถ้าเกิดเอ้ยเราพร้อมใจเราพร้อมนะแต่ความรู้เราไม่พร้อมล่ะอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
เรา
อืม
ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องผมคิดว่าจำเป็นต้องลงทุนในหุ้นแต่ไม่จำเป็นต้องลงมือลงทุนเองนะครับเราอาจจะสามารถใช้บริการของผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นพวกบลจ.บริษัทจัดการกองทุนรวมก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เราไม่อยากเสียเวลาศึกษา
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเรามีหน้าที่แค่ออมเงินนะแล้วเอา เงินออมนั้นอ่ะ ไปให้ผู้บริหารมืออาชีพเขาจัดการให้อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ผมว่าดีเหมือนกันนะครับดีเช่นกัน
อืม อืม ก็คือไม่ต้องไปฝืน ถ้าเราถนัดเราก็ลงทุนเอง ถ้าเราไม่ถนัดไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้
ถูกต้องครับ
ก็ไปฝากคนอื่นลงทุนก็ได้ แต่ต้องลงทุน
ถูกต้องครับ ต้องลงทุนครับ
เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ
ครับถูกต้องครับ
อืม ทิ้งท้ายครับคุณโจมีอะไรอยากจะฝากไปยังนักลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นลงทุน เพราะว่าช่วงนี้เห็นเปิดพอร์ตใหม่ๆกันเยอะเลยนะครับ มีอะไรอยากจะฝากอยากจะแนะนำไปยังพวกเขาบ้างครับ
เอ่อจริงๆผมอยากจะบอกว่าเออมัน ตลาดหุ้นเนี่ยบางครั้งมันมันเลวร้ายนะ สำสำหรับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้
อืม
นะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้
ครับ
คนที่มีเงินมีการศึกษาสูงๆมีเงินร้อยล้านพันล้านเนี่ย มันอันตรธานหายไปหมดในตลาดหุ้นเคยมีมาแล้วนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย
อืม
ถ้าเรามีความรู้เนี่ยต่อให้เราเริ่มเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยมันก็เป็นเงินร้อยเป็นเงินพันล้านได้นะครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกอาจารย์ที่ถูกคนหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งสำคัญมากอย่างตัวผมเนี่ย ก็เป็นเด็กบ้านนอกถูกต้องไหมครับการศึกษาก็ก็ไม่ได้สูงมากมายนะครับ
อืม
ก็ก็ประสบความสำเร็จได้นะครับแล้ว
อืม
ประการหนึ่งนะครับที่ชาวอุบลนะครับอาจจะ ไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคนนักลงทุนไทยที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหุ้นเนี่ย
เออ
น่าจะเป็นชาวอุบลธานีครับ นะฮะ
อ๋อ
ก็ พวกเราอาจจะ เดินผ่านท่านนะกินข้าวร้านเดียวกับท่านนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นนักลงทุนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับก็ถึงบอกว่า
อืม ครับ เป็นชาวอุบลนี่เอง อืม
เป็นชาวอุบลนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเออคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ เขาเขาจะไม่มีข้ออ้าง
อืม
เขาจะไม่มีข้ออ้างว่าเฮ้ย เกิดมาไม่รวย นะเอ่อบ้านนอกต่างจังหวัดไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย เป็นเรื่องไม่จริงครับ นะ
อืม
คือผมทำได้อ่ามีคนอื่นทำได้เยอะแยะนะครับเพียงแต่ว่าเราเราอาจจะไม่รู้นะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็ขอขอฝากไว้ครับ
โอเค ได้ครับ วันนี้ได้แรงบันดาลใจเยอะมากทีเดียวนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณคุณโจลูกอีสานนะครับ คุณอนุรักษ์บุญแสวงครับ ขอบคุณนะครับ